สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับสำหรับคอการเมืองตอนนี้เขาบอกว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาออกมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เกือบครบวาระจริงๆนะครับจริงๆถ้าท่านผู้ชมจำกันได้ก่อนหน้านี้ผมร่วมพูดคุยกับนักวิชาการหลายท่านครับ แต่ว่ามีหนึ่งในนั้นเนี่ยบอกกับผมเสมอเลยบอกว่าจริงๆกระแสข่าวยุบสภาเนี่ยมีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับขยับเดือนมาเรื่อยๆครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแต่นักวิชาการท่านนี้บอกกับผมว่ายังไงยังไงท่านนายกรัฐมนตรีก็น่าจะอยู่จน เกือบครบวาระและเอาเข้าจริงๆก็สอง สองวันเท่านั้นนะก่อนที่จะครบวาระนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกับนักวิชาการท่านนี้ต่อว่าหลังจากนี้เมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยแนวโน้มจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับนั่นก็คือในส่วนของรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเกรียงไกรคุณผู้ชมครับ
ถ้าอาจารย์เป็นหมอดูเนี่ยผมว่าลูกค้าน่าจะเยอะขึ้นนะครับอาจารย์ครับ แม่นจริงๆฟันธงจริงอาจารย์ครับทำไมทำไมอาจารย์ทำให้อาจารย์มั่นใจขนาดนั้นว่าท่านนายกจะอยู่จนแบบเอาจริงก็ครบวาระครับอาจารย์ครับ
ฟันธงเลยนะ ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าการยุบสภา
ทำไม
ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นการยุบในเชิงเทคนิคนะมันไม่ได้เป็นการยุบโดยหลักการของระบบรัฐสภานะครับ ที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัตินะแต่เป็นการยุบในเชิงเทคนิคเพื่อที่จะทำให้สสนั้นเนี่ยสามารถจะมีระยะเวลาในการสังกัดพรรคการเมืองเพื่อลงเลือกตั้งเนี่ยที่ย่นย่อลงนะครับจากถ้าครบวาระเนี่ยคือเก้าสิบวันย่อลงนะครับเหลือมันแค่สามสิบวันถ้าเป็นกรณีของการยุบสภานะแล้วก็พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปให้เห็นได้ว่าเหตุผลในการยุบสภาดังกล่าวนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเชิงเทคนิคแล้วก็เท่ากับว่าท่านนายกจะต้องตัดสินใจในการเสนอยุบสภานั้นเนี่ยเมื่อท่านมีความพร้อมที่สุดนะหรือพรรคที่ท่านสังกัดในปัจจุบันเนี่ยก็คือรวมไทยสร้างชาติมีความพร้อมที่สุดนะแล้วก็มีข้อจำกัดอย่างมากที่สุดได้แค่ไหนก็ไปแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มียุบสภาวันที่ยี่สิบเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าเป็นแม็กก็ว่าได้นะครับเพราะยี่สิบสองเนี่ยยังไงท่านก็คงไม่ตัดสินใจยุบหรอกเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายก่อนจะครบวาระเดี๋ยวมันจะมีประเด็นปัญหาทางกฎหมาย
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ส่วนยี่สิบเอ็ดก็คือวันเกิดท่านครับถ้าเราคิดการเมืองแบบไทยๆนะฮะท่านนายกอาจจะสายมูนะครับท่านอาจจะไม่เสนอยุบสภาในวันเกิดดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับที่ผมก็วิเคราะห์ว่าโอกาสน่าจะโค้งสุดท้ายสามวันห้าวันเจ็ดวันก่อนที่จะครบวาระนั่นเองครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับผมถามในเชิงการเมืองต่อเลยเพราะอาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นจังหวะถ้าเป็นเขาบอกว่าถ้าเป็นผลไม้ก็สุกงอมเต็มที่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหมายความว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยตอนนี้คือมีความพร้อม
ครับ
เกือบเกือบร้อยเลยอะถ้าถามเต็มร้อยหลายคนอาจจะบอกไม่เต็มร้อยแต่ก็พร้อมที่สุด
ครับ
อย่างนั้นถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมว่าไม่เต็มร้อยแล้วก็จะถามว่าพร้อมที่สุดไหมผมยังไม่มั่นใจที่จะบอกได้อย่างนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดได้มากที่สุดแล้วที่จะยุบในวันนี้นะเพราะว่าถ้าปล่อยไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามนั่นคือหมดโอกาสยุบสภาแล้วนะครับเพราะสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพร้อมแค่ไหนนะพร้อมเพียงใดหรือว่าจะที่สุดไม่ที่สุดยังไงก็คงไม่เกิน
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
จากวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้คือข้อจำกัดที่มากที่สุดละที่ท่านนายกจะเสนอยุบสภาได้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนความพร้อมของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมว่าคงมีอยู่ระดับหนึ่งแหละครับเพราะว่าแม้จะมีการเปิดตัวกันมาสักประมาณหนึ่งปีนะหรือแม้ทั้งเฉพาะตัวท่านนายกเองก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อหลังปีใหม่เนี่ยนะแต่ว่าการเตรียมการเรื่องพรรคการเมืองคงมีมาก่อนนั้นครับแล้วก็คงมีการพูดคุยการวางยุทธศาสตร์อะไรกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับอาจารย์ครับแต่ว่าถ้าพูดกันเชิงเทคนิคเนี่ยต้องถือว่าการเลือกจังหวะเนี้ยทำให้ได้เปรียบหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ผมยังคิดว่าไม่ได้บอกว่าได้เปรียบไปทีเดียวนะครับเพราะว่าปัจจัยในการเลือกตั้งมันมีหลายอย่าง นะวันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นได้ว่าท่านนายกอาจจะอยู่ในอำนาจรัฐท่านอาจจะสามารถเสนอยุบสภาได้กำหนดทิศทางในเบื้องต้นได้แต่ท้ายสุดพอลงสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นที่เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวแต่เราเห็นได้ว่าแม้กระทั่งการสำรวจความคิดเห็นต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะบอกว่าไม่ได้สะท้อนความเป็นตัวแทนอะไรก็จริงแต่ว่าระดับหนึ่งมันก็พอจะฟังหูไว้หูได้เนี่ยเราเห็นว่าท่านนายกเองก็ไม่ได้มาคะแนนอันดับหนึ่งในหลายๆพื้นที่นะครับอาจจะในบางพื้นที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเมื่อท่านตัดสินใจยุบสภาในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะทำให้เกิดความได้เปรียบนะครับ
ครับผม ครับผม ครับอาจารย์ครับมาถึงการเลือกตั้งแน่นอนเดินหน้าแล้วครับเดี๋ยวกกตก็จะเคาะออกมานะครับวันเลือกตั้งแต่ว่าเลือกตั้งครั้งนี้จริงๆมันก็ไม่ใหม่เรื่องของบัตรสองใบแต่ว่าครั้งนี้เราจะใช้กันมันจะมีผลต่อคะแนนเสียงแต่ละคะแนนของแต่ละพรรคการเมืองจำนวนที่นั่งในสภาเจ้าบัตรสองใบเนี่ยมีผลขนาดไหนอาจารย์ครับ
ครับ มีผลเยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่าระบบเลือกตั้งที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำให้การได้มาซึ่งตัวแทนก็เปลี่ยนด้วยนะครับเพราะวิธีการนับคะแนนเปลี่ยนนะฮะอย่างเช่นในการเลือกตั้งเมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ย เราใช้ระบบเลือกตั้งที่เรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมครั้งนั้นมีบัตรใบเดียวนะบัตรใบเดียวแต่ว่าถูกคิดคำนวณสองครั้งคือคิดคำนวณสสแบ่งเขตกับคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อแล้วในทางอ้อมๆเนี่ยมันก็คือการเลือกแคนดิเดตนายกเพราะฉะนั้นเจตจำนงของประชาชนเนี่ยในการที่จะไปลงคะแนนเนี่ยนะครับก็จะไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาต้องการลงให้ใครนะลงให้สสในเขตพื้นที่บ้านเขาไหมนะหรือลงเพราะชอบบัญชีรายชื่อหรือลงเพราะอยากสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตัวแทนมันก็จะไม่ชัดเจนแต่ในขณะที่บัตรสองใบเนี่ยความชัดเจนมันมีมากขึ้นใบหนึ่งเลือกคนใบหนึ่งเลือกพรรคนะเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็สัดส่วนของสสบัญชีรายชื่อ
ครับ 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 ครับผม ครับ
ในครั้งนี้เนี่ยก็ลดลงจากเดิมนะเดิมคือหนึ่งร้อยห้าสิบในครั้งนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็สัดส่วนสสแบ่งเขตก็มีเพิ่มมากขึ้นจากเดิมสามร้อยห้าสิบครั้งนี้ไปที่สี่ร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
โครงสร้างในเรื่องคะแนนเสียงมันก็จะให้น้ำหนักไปกับเรื่องของสสแบบแบ่งเขตมากขึ้นนะแล้วก็ในขณะที่พรรคก็จะสามารถแยกใบใบหนึ่งได้เหมือนกันดังนั้น
ครับ ครับผม
เรื่องสัดส่วนสสในสภาโครงสร้างน่าจะเปลี่ยนนะแต่ว่าโครงสร้างการเมืองภาพใหญ่ผมยังคิดว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากนักนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวรัฐธรรมนูญปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยมันได้ทำให้เกิดการแยกส่วนระหว่างระบบเลือกตั้ง
ครับ อืมครับ
กับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเพราะนั้นไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันการตีนะครับว่าเสียงประชาชนที่สะท้อนมาในการเลือกตั้งก็จะทำให้มีหน้าตารัฐบาลแบบที่ประชาชนต้องการนะครับ
อืม ครับ อาจารย์กติกาเปลี่ยน แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ท่านชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภา อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบอกไว้ว่ากติกาใหม่นี่แหละ จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเหลือพรรคการเมืองไม่เยอะเหมือนกับชุดที่ผ่านมาแล้ว เป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์ครับ
ก็อาจจะมีพรรคการเมืองที่ลดลงกว่าการเลือกตั้งปีหกสองอันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับผม
เรื่องของพรรคจิ๋วเนี่ยน่าจะหายไปทั้งหมดนะสิบกว่าพรรคซึ่งได้เข้ามาในเวลานั้นเนี่ยด้วยเรื่องของสูตรคิดคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นะครับซึ่งผมใช้คำว่าปาร์ตี้ลิสต์พิสดารเนี่ยนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยสสปฏิเสธต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอาจจะหายไปหมดนะครับพรรคการเมืองก็หายไปอย่างน้อยก็สิบกว่าพรรคนะครับที่เป็นพรรคจิ๋วเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็พรรคเล็กก็อาจจะมีจำนวนที่ลดลงแต่ว่าจะถึงขั้นเป็นการเมืองสองพรรคเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็อาจจะยังคงเป็นภาวะรัฐบาลผสมเหมือนเดิมครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรัฐบาลผสมที่จำนวนพรรคเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมครับ
ครับ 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 สองพรรค อ่า สองพรรคใหญ่ๆ คง คงจะยาก แต่ว่าถ้าเป็นสองขั้วเนี่ย โอกาสเกิด เห็นไหมฮะอาจารย์ครับ
แน่นอนครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมือง
ครับ
ที่ดำรงคงอยู่ในสังคมไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นการแบ่งขั้วทางการเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็จะมีสองขั้วใหญ่ๆนะครับที่ให้เราเห็นแต่ในแต่ละขั้วนั้นเนี่ยก็จะมีค่ายย่อยๆแต่ค่ายเหล่านี้เนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แต่แล้วก็ปรากฏการณ์ในเรื่องของการข้ามค่ายนะครับในการที่จะมีดีลกันอะไรกันได้เป็นไปได้นะครับที่เราจะเห็นในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ ผมไม่พูดถึงพรรคการเมืองไหน หรือไม่ได้พูดถึงบุคคลใดนะครับ แต่หลายคนก็วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ บางพรรคก็เหมือนพรรคพี่พรรคน้อง จะเป็นประเภทแบบยุทธการแยกกันเดิน
ครับ
ร่วมกันตีหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นไปได้ครับเพราะณวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าด้วยบริบททางการเมืองนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วก็ด้วยกติกาในการเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับก็มีโอกาสที่พรรคการเมืองนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการวางยุทธศาสตร์แบบใหม่
ครับ
นะแล้วก็โดยเฉพาะพรรคพี่พรรคน้องที่เราพูดถึงเนี่ยเขาก็มีปัญหาในพรรคเดิมกันด้วยนะครับในเรื่องของการแบ่งกลุ่มทีมใครทีมคนนู้นทีมคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะแยกเดินยุทธศาสตร์เหล่านี้เนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้พรรคนั้นเนี่ยเดินต่อไปได้และในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเกิดการแยกพรรคน้องออกไปนะครับในพรรคพี่เนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่า
ครับ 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 ครับ
มีการเปิดเส้นทางทางการเมืองนะครับใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยเราได้ยินเรื่องดีลต่างๆเราได้ยินแม้กระทั่งฝ่ายที่อยู่ตรงกันข้ามก็บอกว่าเอาละก็ยอมรับได้นะถ้าไม่มีชื่อบุคคลต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะร่วมรัฐบาลได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ อา ครับ ครับ อาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยสิครับ ที่บอกว่าในอดีตที่แบบยังไงฉันก็ไม่ยอมจับมือเธอเนี่ย แต่วันนี้ในเมื่อปัจจัยบางอย่างหายไป
ครับ
ก็มีแนวโน้มที่จะจับมือกันได้
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับอาจารย์ครับ
ครับผมคิดว่าคุณเกรียงไกรคุณผู้ชมคงเคยได้ยินคำหนึ่งที่บอกว่าการเมืองนั้นไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับและโดยเฉพาะการเมืองไทยเนี่ยภาพของความสัมพันธ์มันไม่ได้มีเพียงแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นทางการ
ครับ ครับ
นะมันยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยกันการจะสามารถที่จะหารือกันได้หรือแม้กระทั่งการรู้จักมักคุ้นกันมาแต่ก่อนๆหรือว่ามีสายต่อพันคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะครับ
ครับ อาจารย์ครับแต่ละพรรคเนี่ยเขาชูมาแล้วนะครับ บุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราเห็นภาพแล้ว
ครับ
เพื่อไทยเห็นนะครับ ภูมิใจไทยชัดนะฮะ ก็คงจะไม่เป็นคนอื่นเป็นไกลนอกจากเสี่ยหนูอนุทินนะครับ
ครับ
ในส่วนของรวมชัยรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
พลังประชารัฐ อาจารย์คิดว่าจะมีคนอื่นๆที่จะเปิดขึ้นหลังจากนี้ แล้วจะเรียกเสียงฮือฮาเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่าอาจจะไม่ได้มีมากนักแล้วนะครับเสียงฮือฮาต่างๆครั้งนี้คงไม่มีอย่างที่สังคมจะเซอร์ไพรส์อะไรกันมากมายนะครับคงจะ
ครับผม ครับ
เป็นชื่อบุคคลท่านที่เราได้ยินกันเหล่านี้นะครับเป็นหลักนะครับส่วน
อืมครับผม
บุคคลอื่นๆจากพรรคขนาดกลางขนาดเล็กอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เขาก็เสนอได้แต่ว่าหลักๆผมว่าก็คงจะเป็นชื่อที่เราได้ยินกันในข่าวนะครับที่มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าชื่อที่เวลามีการสำรวจความคิดเห็นเนี่ยก็อยู่ลำดับหนึ่ง
ครับผม
สอง สามเนี่ยนะครับผมว่าไม่น่าจะหลุดจากบริเวณนี้ครับ
ครับ ครับ เอาล่ะ พอที่จะเห็นภาพครับอาจารย์ครับ หลายสายเขาก็เดินหน้าลงสนามเลือกตั้งหาเสียงกันอย่างเต็มที่ มีจุดไหนที่น่าจับตาดูไหมครับอาจารย์ครับ หรือจังหวัดไหนที่คิดว่าเออน่าจะเป็นจังหวัดที่สุ่มเสี่ยง หรือจังหวัดไหนที่นอนมา อย่างอีสานเนี่ยนอนมาไหม สำหรับบางพรรคการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหลายพื้นที่เราก็พอจะเห็นเค้าลาง นะเมื่อมีการประกาศในเรื่องของผู้สมัครของแต่ละพรรคนะครับแต่แน่นอนในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีช้างล้มมันจะมีปรากฏการณ์ในเรื่องของสสที่หายไปประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ก็อาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามาได้บ้างนะครับหรือไม่ก็เป็นคนใหม่ที่อาจจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้ที่สลับกันเข้ามาแต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยผมว่าประมาณ
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับแล้วก็ฐานของแต่ละพรรคในแต่ละภูมิภาคเนี่ย ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงในนัยสำคัญที่มากนักนะครับอาจจะมีโดนเจาะบ้างนิดหน่อยก็เป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแต่ละพรรคเขาก็จะมีฐานที่มั่นของตัวเองนะครับ
ครับผม ครับ
ในทางยุทธศาสตร์แล้วก็จะมีการขยายไปสู่พื้นที่ต่างๆนะแต่ว่าคงไม่ถึงขั้นที่จะ ทำให้เกิดเรื่องการเปลี่ยนนะครับอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเรื่องฐานทางการเมืองเพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยในมุมของผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่สองส่วนคือปัจจัยระยะสั้นกับปัจจัยระยะยาว
ครับ ครับ
แต่นี่ปัจจัยระยะยาวเนี่ยบางคนเขาตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าเขาจะเลือกใครสนับสนุนใครเลือกพรรคไหนแต่ด้วยการที่ดูทั้งในเรื่องของผลงานที่ผ่านมานะครับดูทั้งในเรื่องของประวัตินะดูทั้งในเรื่องของประเด็นทางการเมืองอะไรที่เกิดขึ้นกระแสการเมืองต่างก็ตัดสินใจไประดับหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้ยากเว้นแต่มันมีจุดเปลี่ยนหรือที่เราเรียกว่า turning point ที่ทำให้คนเปลี่ยนใจกับอีกส่วนหนึ่งคือปัจจัยระยะสั้นอันนั้นประมาณหนึ่งเดือนสองสัปดาห์หรือแม้กระทั่งสัปดาห์สุดท้ายจะเป็นเรื่องกระแสการเมืองครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ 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 ครับผม ครับ
นะที่จะมีความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะครับ
ครับผม ครับ จนถึงวันนี้วินาทีนี้อาจารย์ยังยืนยันกับผมไหมครับ แลนด์สไลด์เต็มที่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะเห็นอาจารย์ยังยืนยันกับผมไหมครับ หรือว่าจะเห็นสองร้อยขึ้นนะอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมีโอกาสเห็นครับส่วนสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะต้องลุ้นนะครับแต่ว่าแลนด์สไลด์สามร้อยสิบนี่ต้องบอกเป็นเรื่องยากครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับแต่ละพรรคเขาหาเสียงเนี่ยก็หากันไป มีฐานเสียงกันไป แต่ผมต้องถามจริงๆ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสสแต่บางคนที่บอกว่าสวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง การตัดสินใจเลือกที่เกิดจากสวของแต่ละคนเนี่ยมีส่วนไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ มีผลเหมือนกันครับเขาเรียกว่าสวิงโหวตนะก็คือหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะชอบคนนี้นะครับไม่ได้เลือกเพราะอยากจะให้คนนี้รัฐบาลแต่เลือกคู่ตรงข้ามทางการเมืองนะแล้วยิ่งถ้าวันนี้บทบาทสวก็น่าจะออกไปชัดว่าสนับสนุนพรรคไหนสนับสนุนใครเนี่ยมีโอกาสที่คนซึ่งเขาไม่ชอบในปรากฏการณ์แบบนี้ก็จะสวิงโหวตเลือกฝั่งตรงข้ามและเป็นไปได้ครับ
ครับ ครับผม ครับ อันนี้เห็นแน่ๆ
ใช่ครับ
เห็น อ๋อ ครับ อาจารย์ครับ อ่ะ อาจารย์อีกสักคำถามครับ ถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์คิดว่าจะมีสักประมาณกี่พรรคการเมืองครับ ที่จะจับขั้วกันจัดตั้งรัฐบาล เพราะบางพรรคเนี่ยค่อนข้างแน่นอนฮะ อาจจะไม่ใช่พรรคใหญ่ แต่เรารู้เลยพรรคเนี้ยยังไงก็รัฐบาลแน่ๆ
ครับ
อาจารย์คิดว่าพรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเยอะไหมฮะอาจารย์ครับ
มีโอกาสที่จะ เจ็ดถึงแปด พรรคขึ้นไปครับ
อู้เยอะนะครับอาจารย์ครับ
เพราะว่า เยอะครับเยอะเพราะยังไงก็ตามเนี่ยจะมีพรรคขนาดกลางนะฮะอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งยังไงเขาก็ต้องการที่เป็นรัฐบาลนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงจะมีการไปร่วมรัฐบาลแล้วก็ด้วยเรื่องของกลไกในการเลือกตั้งแล้วก็กลไกการจัดตั้งรัฐบาลที่เรียนว่ามันถูกแยกส่วนกันเพราะนั้นพอไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นอีกเกมหนึ่งนะแล้วมันกลายเป็นเรื่องคณิตศาสตร์การเมืองแล้วก็ปรากฏการณ์สองพรรคใหญ่เนี่ยเราคงไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็คงจะมีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆแน่นอนอาจจะมีพรรคใหญ่สักหนึ่งพรรคนะครับเป็นพรรคแกนหลักนะแต่ว่าก็จะต้องมีพรรคร่วมต่างๆอย่างนั้นด้วยครับ
ครับ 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 เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์บอกว่า เจ็ดแปด พรรคก็จะเห็นได้ที่รัฐบาลจะมีเสียงในสภา สามร้อยห้าสิบ ขึ้นนี่ครับอาจารย์ครับ
มีโอกาสนะมีโอกาสเพราะว่าในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเสียงที่มีเสถียรภาพจะต้องประมาณสองร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป นะครับเพราะว่าถ้าปริ่มน้ำเหมือนการเลือกตั้งเมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ยนะบวกลบกันสองสามที่นั่งต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับแล้วท้ายที่สุดเราเห็นได้ว่าความเบี่ยงเบนหรือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เลือกตั้งหรือแม้กระทั่งในระบบรัฐสภาเนี่ยเช่นแจกกล้วยงูเห่าฝากเลี้ยงต่างๆเหล่านี้มันก็จะกลับมาอีก
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องการให้มีเสถียรภาพต้องประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่ารัฐมนตรีนั้นต้องสวมหมวกใบเดียวแต่อันนี้บางครั้งรัฐมนตรีก็สวมหมวกสองใบทั้งรัฐมนตรีด้วยทั้งเป็นสสด้วยแล้วพอเวลาประชุมสภาเนี่ยรัฐมนตรีเขาไม่ค่อยได้เข้าอะฮะก็ติดภารกิจอะไรกันต่างๆดังนั้นก็ต้องมีบวกลบเอาไว้ประมาณยี่สิบที่นะแล้วก็จะต้องมีเรื่องสสที่โดดประชุมบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ครับผม อ่ะ โอเค เห็นภาพครับอาจารย์ครับ แต่แนวโน้มก็น่าจะ เจ็ดแปด พรรค แล้วก็น่าจะเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ แน่ๆนะฮะอาจารย์ครับ
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนี่แหละครับ ที่จะต้องเดินเข้าคูหาไปเลือกคนที่ท่านผู้ชมตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีที่สุดที่จะเป็นผู้แทนของท่านผู้ชมที่จะเข้ามาทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับ และนี่เป็นทั้งหมดของประเด็นเป็นข่าวในค่ำคืนวันนี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามรับชมข่าวสารด้านอื่นๆในห้องข่าวรัฐสภาชาแนลกันต่อครับ ช่วงนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ